ลุกจึงหน้าก็เอานี่
เป็นอย่างน้อยครับ
มันก็ช่วยอยู่ลุกไม่ได้
ลุกไม่ได้บ่จะกลับไหน
จะไปไหนเนี่ย
จะไปไหนโอ้น้ำบักจัก
เดินอยู่ อย่าเพิ่งอยู่เฉยๆอย่าดึง
อยู่ใช้ก่อนอยู่ใช้ก่อนอู้กับผม
เมาไหมเนี่ย
เมาไหม
เมาแล้วขับรถไปได้ไง
เอา
เมาแล้วเนี่ยตำรวจจับนะนี่
ฮะ
เอออย่ากินเยอะก็เดี๋ยว
โอ้เจ็บ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตำรวจช่วยแป๊บนึง
มา
เอา
ช่วยไปส่งหน่อย
ไป
อยู่บ้านไหนนี่
บ้านไหน
อยู่บ้านสมศักดิ์นี่
ฮะ
บ้านสมศักดิ์นี่
ลมสัก
เป็นไรไหม
ไปได้ไหมขับได้ไหม
เมาทั้ง ใครขับมาเนี่ย
รถไม่มีไฟ
ผมใครขับมาเมาทั้งสองเลยเหรอ ไปขึ้นรถตำรวจ
ขึ้นรถตำรวจก็ได้
เขาไม่ให้ขับนะถ้าเมาเนี่ย
ผมขับไม่ได้ด้วย
ถ้าเมาเนี่ยเขาไม่ให้ขับนะ
ครับ
เดี๋ยวไปโรงพักนะ
แล้วก็ไม่มีไฟด้วย
ไปไม่ต้อง
เดี๋ยวเอา
ไปขึ้นรถทั้งนั้น
ไปขึ้นรถ
เดี๋ยวไปส่ง
ไม่ต้อง
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง